只此今生就这样已足够。
ตอนที่207ติดหนี้ไม่คืนเงิน เอ่ยให้ผีคีรีฟัง สีเฟื่องเหนียนหันขวับไป เห็นใบหน้าที่คุ้นเคย สีหวงบุรุษเครางาม ปราดเมธีลือนามแห่งอาณาจักรผู้เชี่ยวชาญพิชัยยุทธ ซือหม่าชาน นักวิชาการศาสตร์จ้องเหิงผู้แย้มยิ้มอยู่เสมอ หลิวตวนเมา ฉายาใบหน้าหล่อเหลาแห่งสำนักนิติธรรม จิ้นเป่าซือ สตรีท่าทางเย็นชาผู้พกกระบี่ และบุรุษวัยกลางคนไม่คุ้นหน้า อวนกลิ่นสุราไปทางร่าง สะพายกระบี่ยาว น่าจะเป็นฉางซุยฉายาเซียนกลางสุรา สีหวงหัวเราะเสียงเบา พบนักพรตหารที่วังจือหยางโดยบังเอิญ ได้ยินว่าท่านอ๋องมาถึงแล้ว อีกทั้งยังยึดที่พักของท่านอ๋อง ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องมาพบเพื่อกล่าวขอบคุณ การสนทนาอย่างมีมารยาทเข้ากันได้ดี ถูกฉางซุยที่เข้ามากอดไหล่สีเฟิ่งเหนียนอย่างสนิทสนมทำลายสิ้น ฉางซุยเอ่ยอย่างเปิดเผย ข้าไปจี้เป่ยมาเที่ยวหนึ่ง ถึงได้ทราบว่าโยโจ ไม่เพียงแค่กำลังรบของทหารราบในสังกัดเยียนเวินหลวนเป็นเอกในใต้ล่า ทัพม้าโยโจ ก็ไม่ใช่ทัพม้าในพื้นที่อื่นของลีหยางจะเทียบได้ เดิมทีข้าคิดว่า หากเซียนเซิงของพวกเราไม่อาจลดศักดิ์ศรีหน้าตา ปล่อยพวกเราไว้ที่เปยเหลียง ถึงตอนนั้นข้าจะหาข้ออ้าง บอกว่าตนเองปรับตัวเข้ากับสภาพดินฟ้าอากาศไม่ได้ บนอาเจียนล่างถ่ายท้องอยู่ที่นี่ ต้องพักฟื้น 3-4 ปี คาดไม่ถึงครั้งนี้เซียนเซิงใจป้ำอย่างยิ่ง กระทั่งสีหวงและอีกหลายคนก็ทิ้งให้เปยเหลียง แบบนี้ก็ดี พวกเราศิษย์พี่น้องอยู่ร่วมกัน น่าเสียดายข้าพยายามทุกวิถีทางกลับทำไปเสียเปล่า จากกันที่จี้เป่ย น่าจะได้พบเซียนเซิงเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว รู้แบบนี้ก็สมควรติดตามไปเมืองชิงชางของหลิวโจว สีเฟิ่งเหนียน ต่อไปพวกเราต้องคลุกคลีกับท่านแล้ว อย่างนั้นขอฉวยโอกาสนี้ปรึกษาสักเรื่อง ขอตำแหน่งแม่ทัพให้สีหวงได้หรือไม่ บอกไว้ก่อน ให้เป็นแม่ทัพทั่วไปนั้นไม่เอา ต่อให้ไม่ได้เป็นแม่ทัพผู้มีอำนาจเต็มของด่านชายแดนเหลียงโจว แต่เป็นแม่ทัพของหลิวโจโยโจก็ได้ โดยกลยุทธ์เต็มท้องของศิษย์น้องสี่ นำทัพหมื่นคนรับรองว่าทำได้แน่นอน ซือหม่าชาน ให้รังอยู่ในจวนข้าหลวงตรวจการเหลียงโจว เป็นขุนนางขั้น4ขั้น5ก็ได้ หรือยัดไปเป็นผู้ช่วยของซ่งต้งหมิง แต่ต้องระวังเจ้าหมอนี่จะล่อลวงสาวใช้หน้าตาชะแล่มของเขาชิงเหลียงให้ดี ข้อเสียใหญ่สุดของเจ้านี่ คือควบคุมนกในเป้ากางเกงไม่อยู่ ส่วนศิษย์น้องหลิวตวนเมา และศิษย์น้องหญิงจิ้นเป่าซือ กลับไม่ต้องรีบร้อน หากไม่มีตำแหน่งขุนนางที่เหมาะสมให้ ก็ให้ฝึกฝนไปสักปีครึ่งปีก่อน สีหวงทำหน้าจนใจ ยิ้มเจิดจ้าของซือหมาช่านกลายเป็นยิ้มฝืนๆ หลิวตวนเมาเบือนหน้าหนีเอาเสียเลยทำเป็นไม่รู้จักฉางซุยศิษย์พี่ผู้นี้ จิ้นเป่าซื่อลอบปลายตามองสีเฟื่องเหนียน แววตาสลับซับซ้อน มอบลูกท้อตอบแทนด้วยลูกหลี เพื่อตอบแทนน้ำใจ ในเมื่อหานกูจื่อเซียนเซิงทุ่มอย่างใจปั้มให้ถึงขนาดนี้ สีเฟิ่งเหนียนที่ประหลาดใจแกมยินดี ก็ไม่ใช่คนตาหนีใจแคบ สำแดงด้านเด็ดเดี่ยวเฉียบขาดของฟานอ่อง เอ่ยเสียงทุ้มว่า สี่เซียนเซิงไปยังจวนผู้พิทักษ์แดนด่านไหวหยางก่อนได้ ข้าจะร่างจดหมายให้ฉูลู่ซันด้วยตนเอง กิจการทัพชายแดนเปยเหลียงแต่ไรมาก็มีกฎระเบียบเข้มงวด ไม่ขอปิดบังความจริงข้าสีเฟิ่งเหนียนก็ไม่กล้ารับรองในตอนนี้ว่า เซียนเซิงจะได้ตำแหน่งแม่ทัพหลักของทัพเหลียงโจว แต่ย่อมไม่ให้สี่เซียนเซิงอยู่ในตำแหน่งไม่เหมาะสมกับความสามารถแน่นอน ส่วนซือหม่าเซียนเซิงมุ่งตรงไปยังเขาชิงเหลียงเป็นผู้ช่วยซ่องต้องหมิงรองขุนพลบัญชาการได้ หากรังเกียจว่าเป็นผู้ช่วยคนอื่นไม่คล่องตัว จะไปจวนข้าหลวงตรวจการเหลียงโจวหรือไปรับตำแหน่งที่เถี่ยโย่จิ้นของหลิงโจวก็ได้ จวนข้าหลวงตรวจการตอนนี้มีตำแหน่งที่ปรึกษากงเฉาว่างอยู่ ส่วนที่เถี่ยโย่จิ้นมีตำแหน่งผู้ว่าการจิ้นว่างอยู่ ต่างเป็นขุนนางขั้นสี่ ดูว่าซือหม่าเซียนเซิงจะตัดสินใจเลือกที่ใด ส่วนหลิวเซียนเซิง ข้าหวังว่าจะไปช่วยสีเปยจือข้าหลวงตรวจการที่หลิงโจวได้ แรกเริ่มตำแหน่งขุนนางอาจไม่สูง แต่ข้าเชื่อว่าด้วยความรู้ของหลิวเซียนเซิงและสายตาของสีเปยจือ หลิวเซียนเซิงจะโดดเด่นอย่างรวดเร็ว ส่วนแม่นางจิน ชั่วคราวนี้ยังไม่คิดวางแผนอย่างไร ให้ข้าลองคิดดู แต่ก่อนข้าจะลงเขา ไม่ว่าอย่างไร จะให้คำตอบที่แม่นางจิ้นพอใจ เมื่อสีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเป็นพวนแบบนี้ ซือหมาชาติและหลิวตวนเมาสบตากัน สีหวงก็ประหลาดใจยิ่ง จิ้นเป่าซื่อเม้มริมฝีปากแน่น สีหน้ามีชีวิตชีวา มีแค่ฉางซุยที่ยังคงท่าทีเอ้อระเหยลอยชาย ยกน้ำเต้าสุราขึ้นมากอกดื่มอย่างเกียจคร้าน ปาดเช็ดปากแล้วยิ้มเอ่ยว่า สาแก่ใจ สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยอย่างจริงใจ ทุกท่านรั้งอยู่ในเปยเหลียงได้ ข้าสีเฟิ่งเหนียนว่าแน่นอนยินดีต้อนรับอย่างยิ่ง อีกอย่างพี่รองของข้าต้องดีใจแน่ ฉางซุยถอนหายใจแล้วกล่าวว่า ศิษย์ของเซียนเซิงมี8 คน นอกจากอีซ่งหยางศิษย์พี่ใหญ่ที่มีบุญคุณความแค้นของรุ่นก่อนกับสกุลสี และเจ้าข่ายศิษย์น้องเล็กที่จำเป็นต้องยืนคนละฝั่งกับท่าน ตอนนี้6 คนมาอยู่ทำงานร่วมกันในเปยเหลียงแล้ว เป็นตายแล้วแต่ชะตา ร่ำรวยสูงศักดิ์อยู่ที่ฟ้าลิขิต พบพลากเป็นอนิจจัง พวกเราทั้ง6 คนนับว่าโชคดีแล้ว ประโยคสุดท้าย เด่นชัดว่าฉางซุยเอ่ยกับหลิวตวนเม่าที่ยังมีปมในใจ ในบรรดาศิษย์ทั้ง8 คนของหานกูจือ หลิวตวนเม่าสนิทกับเจ้าข่ายที่สุด หลิวตวนเม่าทำเป็นไม่ได้ยิน ต่อมาฉางซุยเสนอให้ร่วมสังสรรค์ ให้ทุกคนได้ริมรสสุรามดเขียว สีเฟิ่งเหนียนล้วงเงินหมดตัวซื้อสุรา10 ขวดจากพ่อค้า จากนั้นพาพวกเขาไปยังกระท่อมที่อยู่ไม่ไกล กระท่อมไม่มีผู้พักอาศัย แต่มีคนทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา จึงดูไม่เสื่อมโทรมแม้แต่น้อย แปลงผักด้านหลังกระท่อมก็เขียวขจี สีเฟิ่งเหนียน ย้ายมานั่งเก้าอี้ไผ่ออกมาอย่างคุ้นเคยกับสถานที่ ยังย้ายโต๊ะซึ่งเดิมทีเอาไว้กองตำราออกมาด้วย กระท่อมอยู่ไม่ไกลจากสระไปเซียง แต่สถานที่หนึ่งเงียบสงบ อีกที่หนึ่งอึกทึกคึกคัก บรรยากาศแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ทุกคนนั่งล้อมโต๊ะหน้ากระท่อม ฉางซุยดื่มสุราเองอย่างสำราญ สี่หวงและหลิวตวนเม่านั่งเคียงกัน จิ้นเป่าซื่อนั่งตรงกันข้ามกับฉางซุย นั่งเยื้องๆกันกับสีเฟิ่งเหนียน สีหวงเล่าถึงการศึกบนสายน้ำกวางหลิงให้สีเฟิ่งเหนียนฟัง พบกันในหลิวโจวตอนนั้น ทั้งสองคนต่างมีความเห็นต่อการศึกที่กวางหลิงเตา สีหวงคิดว่าจะรบเร็วจบเร็ว กองเรือยุทธการของเจ้าอี้ที่มีกองเรือยุทธการชิงโจวเข้าร่วมจะชนะ แต่สีเฟิ่งเหนียนคิดว่า 2-3 เดือนให้หลัง สีฉู่ที่มีเฉาฉางชิงอยู่จะชนะ ผลคือเป็นไปตามที่หานกูจือว่าไว้ ทั้งสองคนต่างถูกคนละครึ่ง สีหวงทายถูกว่ารบเร็วจบเร็ว ส่วนสีเฟิ่งเหนียนทายถูกว่าสีฉู่จะชนะ ส่วนสถานการณ์ต่อไปของกวางหลิง ทั้งสองคนก็มีความเห็นต่างกันอีก สีหวงผู้เชี่ยวชาญพิชัยยุทธ เชื่อมั่นว่าหลีหยางจะปิดล้อมรอบด้านได้อย่างรวดเร็ว จุดตีฝ่าทะลวงของซีฉู่อยู่ที่ทัพ10,000ของหนันเจียง มีเพียงทำเช่นนี้ ซีฉู่ถึงคลองยุทธศาสตร์เชิงลึก ยืนมั่นในพื้นที่ว่างทางเจียงจัวและหนันเจียง ใช้ประโยชน์จากชัยภูมิที่มีสิ่งกีดขวางตามธรรมชาติของสายน้ำกวางหลิงได้อย่างแท้จริง แม้ว่าการกระทำเช่นนี้ยากหนีพ้นสถานการณ์ลำบาก ถูกหลูเซิงเซี่ยงและเยียนชื่ออ๋องขนาบโจมตีจากเหนือใต้ แต่ยังดีกว่ายืนหยัดรักษาการในพื้นที่แคบๆของเมืองหลวงซีฉู่ เช่นนั้นย่อมถูกราชสำนักหลีหยางเขมือบกำลังทหารทีละน้อย เพื่อการนี้ สีเฟิ่งเหนียนถึงกับรื้อค้นแผนที่ทางภูมิศาสตร์ของกวางหลิงเต้าออกจากในกระท่อม ค่อยๆคลี่กลางบนโต๊ะ สีหวงมือหนึ่งถือจอกสุรา อีกมือชี้แนะแผ่นดิน เอ่ยออกมาว่า ภาพภูเขาแม่น้ำเน้นหนักที่ภูมิลักษณะของพื้นที่ ชาวยุทธประลองกระบวนท่าเน้นหนักที่ลักษณะการ ก่อนหน้านี้ เซี่ยซีฉุยบัญชาการทัพเอาชนะทัพม้าก่อเหล็กของเหยียนเจิ้นชุน และฐานราบแหลมคมจี้โจของหยางเซินซิง ส่วนโคเจียงไหวก็สำแดงสีสันในแนวรบตะวันออก เฉาฉางชิง สีหวงรินสุราในจอกที่เหลือเพียงครึ่งหนึ่งจนเต็ม แล้วชี้ไปที่ขวดสุรา ต่อให้พลังแผ่นดินของซีสู่จะเรืองรองอย่างไร ก็เป็นแค่สุราจอกหนึ่งเท่านั้น ส่วนของหลีหยางนั้นมากเหมือนสุราในขวด ต่อให้ทหารราบจี้โจของหยางเซินซิ่งบาดเจ็บล้มตายไม่น้อย ทัพม้าของเหยียนเจิ้นชุนพีชีพในการศึกทั้งหมด ถึงขั้นกองเรือยุทธการของเจ้าอี้พ่ายแพ้ย่อยยับ สุราในขวดยังคงมากกว่าสุราในจอก มากกว่ามาก นี่เป็นแค่พวกเราถกกลยุทธ์บนกระดาษเท่านั้น พลังยิ่งใหญ่ของหลี่หยาง อยู่ที่จิตใจประชายังคงมั่นคงหลังจากฮ่องเต้องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ ถึงขั้นกล่าวได้ว่า มั่นคงขึ้นเรื่อยๆรอยต่อของราชสกหยงหุยและเสียงฝู สถานการณ์ไม่ใช่มั่นคงเหมือนที่คุณนอกจินตนาการ ดังนั้นการศึกระหว่างหลี่หยางและซีฉูหลี่หยางจะเอาชนะได้สำเร็จซีฉูจะพ่ายแพ้ สีหวงชี้นิ้วไปที่เมืองสำคัญฝั่งเหนือของสายน้ำกวางหลิงและด่านแห่งหนึ่งฝั่งใต้ของเจี้ยนโจว เอ่ยเสียงทุ้มว่า หากข้าเป็นเฉาฉางชิง ขณะที่อูฉงซวนแม่ทัพเฒ่านำทัพหนันเจียงกึ่งหนึ่งข้ามแม่น้ำข้าจะส่งแม่ทัพแกร่งกล้าห้าวหาญกล้าต่อสู้ นำทัพ10,000 นายลงใต้มาถึงตรงนี้เพื่อตัดหนทางล่าถอย แล้วให้แม่ทัพผู้นำสุขุมหนักแน่นมากประสบการณ์รักษาการแนวรบตะวันตกอย่างตายตัว ให้ทัพใหญ่10,000ของหนันเจียงอยากรบก็รบไม่ได้อยากล่าถอยก็ถอยไม่สะดวก สีเฟิ่งเหนียงค้อมตัวเล็กน้อยเพื่อมองแผนที่ ขมวดคิ้วกล่าวเสียงเบาว่า กู้ต้าจู่รองผู้บังคับการทัพฐานราบเปยเหลียง เคยกล่าวถึงอูฉงซวนแม่ทัพผู้เฒ่า คิดว่าคนผู้นี้ ไม่ว่าจะจัดทัพหรือนำทัพ ล้วนเหนือกว่าหยางเซินซิ่งและเหยียนเจิ้นชุน แม่ทัพห้าวหาญในสังกัดก็มีจำนวนไม่น้อย กลำศึกต่างแดนห่างไกลยากลำบากอูฉงซวนไม่มีทางไม่ระวังแนวหลังของตนเอง สี่ห่วง ปลายตามองซือหมาช่านที่นั่งไขว่ห้างแทะเมล็ดแตงอยู่ข้างตัว ฝ่ายหลังวางเมล็ดแตงที่อยู่ในอุ้งมือลงอย่างไม่ใคร่พอใจ นั่งหลังตรงแล้วกล่าวว่า อูฉงซวนและแม่ทัพห้าวหาญข้างกายกลุ่มนั้น ล้วนเป็นชนชั้นมากประสบการณ์กลำศึกมาจนแก่เฒ่า ไม่สะเพร่าแบบนั้น แต่ว่าในตำราพิชัยยุทธกล่าวว่า พันลี้ไม่ลำเลียงเสบียงเป็นอันตรายแฝงไม่น้อยเลยของทัพใหญ่หนันเจียง เป็นจุดอ่อนถึงแก่ชีวิต ยิ่งไม่ใช่ชนชั้นอย่างอูฉงซวนจะคลี่คลายได้การต่อสู้ในสมรภูมิต่อให้ดูเดือดเลือดพล่านอย่างไร แต่ไรมาก็เป็นระลอกคลื่นไร้ซุ้มไร้เสียงที่เกิดจากการต่อสู้ในราชสำนัก ตั้งแต่ฮ่องเต้พระองค์ก่อนของหลี่หยาง ก็ไม่เคยไว้วางใจเจ้าปิ่งเยียนชื่ออ่อง โอรสสวรรค์ในตอนนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น วิธีการลดทอนอำนาจฟานอ่อง จะกล่าวไปก็คือ การใช้เปยมังบั่นทอนทัพอาชาเหล็ก30,000 นายของเปยเหลียง ใช้ซีสูบั่นทอนทัพ20,000ของหนันเจียง หากอูฉงซวนปราบซีฉูได้อย่างง่ายดายแบบนี้ ขุนนางเก่าแก่ในเมืองไทอัน มีหรือจะไม่กลัวพวกป่าเถื่อนทั้งใต้20,000 นายของหนันเจียง กลัวว่าพวกหนันเจียงอยู่ว่างไม่มีสิ่งใดทำเล่นขึ้นมาประกาศศักดาใต้หนังตาพวกเขา ซือหมาช่านแอบกอบเมล็ดแตงขึ้นมาใหม่ แทะเมล็ดแตงไปด้วยเอ่ยเสียงอู้อี้ไปด้วย การลำเลียงขนส่งทางน้ำของเปยเหลียงประสบอุปสรรค ทัพหนันเจียงไหนเลยสะดวกสบาย ดังนั้นการศึกครั้งนี้ หากอูฉงซวนซัดเฉาฉางชิงให้หมอบได้ เช่นนั้นเขาก็เก่งกาจทะลุฟ้า แต่ช่วงนี้ราชสำนักคงเล่นลูกไม้ ก็เหมือนกับที่เหยียนเจิ้นชุนต้องยอมเสี่ยงอันตรายนำทัพเข้าไปพ่ายแพ้ หากต่อสู้จนกลายเป็นสถานการณ์ชะงักงัน ราชสำนักหลีหยางย่อมเบิกบานใจที่สุด หากพ่ายแพ้ ก็รอหลูเซิงเซี่ยงผู้บัญชาการเคลื่อนทัพลงใต้ปราบกบฏซีฉูเข้ามารวบกำลังพลทั้งหมดทหารสักนายอย่าหวังจะได้กลับไปหนันเจียง ไม่แน่ กระทั่งอูฉงซวนก็เข้าเมืองหลวงไปเป็นขุนนาง หลูไปเจียเซียนกระบี่ถังซีมิใช่ว่าเพิ่งถูกลดจากตำแหน่งเสนาบดีกลาโหมไปเป็นขุนพลบัญชาการหรอกหรือ อูฉงซวนจะไม่หวั่นไหว ไม่คิดแย่งชิงกับถังเถี่ยซวงรองเสนาบดีกลาโหมคนใหม่ที่รากฐานยังไม่มั่นคงเลยหรือ อูฉงซวนย่อมคิดว่า เสี่ยวถังอย่างเจ้าอายุอย่างน้อย ความชอบทางการทหารก็อย่างนั้นอย่างนั้น ชื่อเสียงก็ไม่ได้ใหญ่โตไปกว่าข้า อาศัยอันใดมาแย่งชิงตำแหน่งกับข้า อีกอย่าง เมืองไทยอันต่างกล่าวว่า ขุนนางบุญที่ไม่อยากเป็นสมุหราชเลขาธิการ ใช่ว่าจะเป็นขุนนางบุญที่ดี แม่ทัพที่ไม่อยากเป็นเสนาบดีกลาโหม มิใช่แม่ทัพที่ดี จิ้นเป่าซื่อเหยียบหลังเท้าซือหมาชานที่ใต้โต๊ะอย่างแรง ซือหมาชาน เด่นชัดว่าโดนกระทำเจ็บปวดมามาก สีหน้าจึงเรียบเฉยแต่ไม่มีท่าทางหยามเหยียด แม้ว่าสกุลเจ้าของหลีหยางจะกระทำอย่างวางอำนาจ ทางหนึ่งรอเปยเหลียงประสบหายนะ มองดูดายต่อการรบระหว่างเปยเหลียงและเปยมัง เหมือนมองเพลิงไหม้จากอีกฝั่ง ทางหนึ่งระแวงพวกฟานอ๋องรุ่นก่อน จึงเข้าร่วมการศึกประลองกระบวนท่ากับพวกกบฏซีฉูด้วยตนเอง แต่ข้าไม่อาจไม่กล่าวว่า ฮ่องเต้องค์ก่อนเป็นราชันที่มีฝีมือร้ายกาจ ภายใต้สถานการณ์ลดทอนอำนาจฟานอ๋อง ลองนับนิ้วดูไม่กล่าวถึงเปยเหลียง เจ้าอิงไหวนันอ๋อง เล่นไปพีชีพในสมรภูมิเอง เจ้าซุยเจียวตงอ๋อง รักษาการประตูตะวันออกเฉียงเหนืออย่างระแวดระวัง เจ้าสินที่รับสืบทอดบรรดาศักดิ์จิ้งอันอ๋องแทบอยากสลักคำว่าจงรักภักดีไว้บนหน้าผาก ดังนั้นในประวัติศาสตร์ชนชิว แม่ทัพแต่ละแคว้นสลับกันออกโรง ไม่มีคนสนใจฮ่องเต้หรือขุนนางบุญ แต่ละหน้าประวัติศาสตร์ล้วนบันทึกว่า ผู้มีพละกำลังทางยุทธกู้แผ่นดิน ส่วนวสันต์แห่งยงฮุยกลับกลายเป็นว่า ผู้มีความรู้บริหารแผ่นดิน มีจางจี้ลู่เป็นผู้นำ อีกห้ากรมนอกจากกลาโหมร่วมแรงร่วมใจ ช่างสง่างดงาม พันปีให้หลัง ผู้มีการศึกษา ก็ยังคงภาคภูมิใจต่อประวัติศาสตร์อันเรืองรองในช่วงนี้ จู่ๆซือหมาช่านก็ชะงักไป หันไปมองสี่ทิศรอบตัว เหมือนนักเล่านิทานที่อุบเหตุการณ์ตอนสำคัญไว้ จิบสุราไปหนึ่งคำเช่นนั้น ปัญหามาแล้ว เหตุใดมองผิวเผินแล้ว หลี่หยางยิ่งถ่วงก็ยิ่งมีโอกาสชนะมาก เปยหมังยิ่งทม ก็ยิ่งมีโอกาสชนะน้อย แต่ฮ่องเต้องค์ก่อน กลับยืนการจะให้กวางหลิงเต้าเกิดควันเพลิง ทำให้เปยหมังคิดว่ามีโอกาสยกทัพรุกรานลงใต้ เปิดศึกสองแนวรบแบบนี้ ไม่กลัวว่าจะใช้ทรัพย์สินจนเกลี้ยงหรือ ฉางซุยกำลังเพลิดเพลินอย่างยิ่ง หิ้วน้ำเต้าสุราแล้วชี้หน้าซือหมาช่านศิษย์น้อง ต่อไปเจ้าไม่ได้ดีในเปยเหลียง ก็ไปเป็นนักเล่านิทานตามเหล่าสุราได้ ศิษย์พี่อย่างข้าจะตั้งเวทีให้ ศิษย์น้องจิ้นจะช่วยเก็บเงิน สีเฟื่องเหนียนยิ้มพลางเอ่ยตอบ ริพลอาชาในใต้ล่า ดำรงอยู่ในช่วงรุ่งเรืองได้ 20-30 ปีก็นับว่าสูงสุดแล้ว ต่อไปก็มีแต่ถดถอยลงพอมีข้อเสียสะสมไว้มาก ทัพอาชาเหล็กของเปยเหลียงเริ่มต้นขึ้นในสมัยชุนชิว บัดนี้ก็ดำรงมา30 ปีแล้ว เมืองไทอันกลัวว่าเมื่อเวลาผ่านไป ทัพชายแดนเปยเหลียงเราจะเผชิญหน้ากับทัพเปยหมั่งไม่ได้ อีกอย่างกลัวว่า หลังจากข้ากุมอำนาจได้อย่างมั่นคงแล้วจะเกิดเจตนาราย ยกตัวอย่างง่ายๆ สมัยท่านพ่อข้า หากแหกปากว่าจะขีดเส้นแบ่งเขตปกครองกับสกุลเจ้า ทหารแม่ทัพในทัพย่อมออกจากทัพอาชาเหล็กอย่างน้อยเกือบกึ่งหนึ่ง จิตใจกองทัพระสำระสาย แต่หากเป็นปลายรัชศกยงหุย สีเซียวอย่างรากมั่นคงในเปยเหลียง และยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ทัพอาชาเหล็ก30 หมื่นล้วนอย่างรากในเปยเหลียงมานานแล้ว ย่อมมีคนจากไปไม่เท่าไหร่ พอข้ากุมอำนาจอย่างแท้จริงสัก 4-5 ปี ควบคุมแม่ทัพใหญ่ชายแดนไว้ในกำมือ ในสายตาของนครหลวง เปยเหลียงที่แต่ใดมาก็ไม่เคยรู้สึกดีต่อเมืองไทอัน จะจ่อหัวหอกใส่หลีหยางหรือสถาปนาตนเป็นใหญ่ที่ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือ ก็เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ ฉางซุยหัวร่อลั่น เรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่ประเสริฐนัก ซือหมาช่านยิ้มถามว่า ท่านอ๋องไม่เคยคิดถึงปัญหานี้จริงหรือ สีเฟิ่งเหนียนส่ายหน้า ไม่ได้ตอบใดๆฉางซุยเอ่ยเรื่องจริงจังด้วยน้ำเสียงมึนเมา กล่าวถึงลี้พลอาชาทั่วลา ที่เรียกว่าเกรียงไกร อันที่จริงมีไม่มาก ฐานราบจี้โจจี้หนันก็เสียหายไปพร้อมหยางเซินซิง ทัพม้าของเหยียนเจิ้นชุนนั่นก็น่าเสียดาย แม่ทัพเหยียนก็เสียชีวิตอย่างไม่เป็นธรรม มิใช่ความผิดของการศึก ตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็มีจำนวนงอนิ้วนับได้ ใช่หนันจอมพลประจำเขตไหวนั้นเต้าคนใหม่ เดิมทีมีกำลังพล 60,000 ขยายเป็น 80,000 แต่กำลังรบกลับลดลงไม่น้อย ทัพม้าตัวเหยียนเหลียวตงที่ถังเถี่ยซวงรองเสนาบดีกลาโหมสร้างขึ้นกับมือนั้นไม่สามัญ ทัพม้าเหล็กนินนาทีของเจ้าซุย ฟานอ๋องแห่งเหลียวซีก็ไม่เลว เกราะใหญ่ของอูฉงซวนเทียบชั้นกับฐานราบของเยียนหวนหลวนได้ ทัพ 40,000 ของเจ้าปิงเยียนชื่ออ๋องไม่ทราบกำลังรบที่แท้จริง ส่วนกองเรือยุทธการกวางหลิงถูกแบ่งเป็น2ส่วน ไม่ต้องกล่าวถึงแล้ว กองเรือยุทธการชิงโจวถูกพักชิงเขมือบจนเละเทะวุ่นวาย หากใช้ปากในการรบได้คาดว่าคงเป็นหนึ่ง ไร้เทียมทานในใต้ลา นับไปนับมา อาชารีพลที่ดำรงความแหลมคมไม่ถดถอยถึง30 ปีเต็มก็มีแค่ทัพชายแดนเปยเหลียงแล้ว ฉางซุยลุกขึ้นยืน เอ่ยช้าชัดว่า บนแผ่นดินจงหยวนอันกว้างใหญ่ อาศัยปราการทางธรรมชาติและเมืองด่าน ย่อมต้านทานเกือกม้าเหล็กของเปยหมังไม่ได้แน่นอน ดังนั้นข้ายืนอยู่ตรงนี้ ยืนกลางทัพชายแดนเปยเหลียงที่เสียเปรียบด้านจำนวนของกำลังพล แต่ไม่อาจถอยแม้แต่ครึ่งก้าว ขอทุ่มเทกำลังอันน้อยนิดเพื่อต้านทานให้จงหยวน ฉางซุยแงนหน้าดื่มสุราในน้ำเต้าไปกว่าครึ่ง ปากน้ำเต้าโยโจสองเมืองและป้อมปราการหลายร้อย เกือกม้าของเปยหมังรุกเข้ามาได้ก็ต่อเมื่อทัพรักษาการเปยเหลียงพลีชีพสิ้นแล้ว ฉางซุยเอ่ยพึมพำ ตอนที่ไม่เคยไปเยือนด่านชายแดน เคยรู้สึกว่ากลอนชายแดนที่รจนายามเมาไม้นั้นช่างองอาจ บัดนี้ถึงทราบว่า ด่านชายแดนร้อยศึกของแท้ต่างจากที่บัณฑิตจินตนาการ รจนากลอนเพื่อคนตาย ไม่สู้ตายที่นี่ ทิ้งคำสั่งเสียไว้ตรงนี้ ซือหมาช่านเอ่ยเสียงเบา ศิษย์พี่รองเมาแล้วจริงๆ สีหวงลุกพรวด ชูจอกสุราขึ้นสูง มองมาทางสีเฟิ่งเหนียน เอ่ยว่า เพื่อปากน้ำเต้าโยโจ เพื่อเมืองหูโถของเหลียงโจ เพื่อเมืองชิงชางของหลิวโจ คารวะท่านอ๋องหนึ่งจอก ซือหมาชาน หลิวตวนเมา และจิ้นเป่าซื่อต่างลุกขึ้นชูจอก สีเฟิ่งเหนียนลุกขึ้นแล้วเอ่ยเสียงเบาว่า ข้าไม่ควรค่าต่อสุราคารวะจอกนี้ พวกเจ้า ถือว่าคารวะต่อเปยเหลียงที่ไม่เคยละอายใจต่อจงหยวนมา20 ปีเถอะ ต่อจากนั้นก็ดื่มอย่างไม่บรรยะบรรยังแล้ว ระหว่างนั้น จิ้นเป่าซื่อไปซื้อหาสุราจากสระไปเสี่ยงมาอีกถึง2 ครั้ง ซือหมาช่านดื่มจนคลานไปควานหาจอกใต้โต๊ะ ส่วนฉางซุยเอาแต่ร้องลำนำใช้ภาษาบ้านเกิดที่ไม่มีผู้ใดฟังเข้าใจ สี่หวงก็ดื่มจนหนวดเคราเต็มไปด้วยสุรา กระทั่งจิ้นเป่าซื่อที่ดื่มสุราน้อยที่สุด ก็ยังหน้าแดงก่ำสีเฟิ่งเหนียนที่ดื่มสุรามากที่สุดแต่ยังมีสติดี ได้แต่กระอักกระอ่วน หลังจากลากซือหมาช่านออกมาจากใต้โต๊ะแล้ว เงยหน้ามองไป ก็เห็นจิ้นเป่าซื่อมองมาด้วยแววตายิ้มยิ้ม เขาทำได้เพียงเอ่ยว่า มีข้าคนเดียวที่ไม่เมา เสียบรรยากาศอย่างยิ่ง หลิวตวนเม่ามองไปโดยรอบอย่างลนลาน สุราในจอกกระชอกหกหมดสิ้น เอาแต่เอ่ยพึมพำว่า จอกสุราเล่า จอกสุราไปไหนเสียแล้ว ซือหมาช่านตอบโต๊ะ ร้องว่า ก็อยู่ที่พื้นไม่ใช่หรือเมื่อคู่ข้าเห็นอยู่ใต้โต๊ะ จิ้นเป่าซื่อที่กึ่งเมาไม้เอามือปาดหน้าผาก ศิษย์พี่พวกนี้ไม่ดำรงท่าทีแห่งบัณฑิตเอาเสียเลย ถ้าอยู่ในสถานศึกษาสร้างอินยังพอว่า มาถึงเปยเหลียงสถานที่ไม่คุ้นเคย ก็ยังเมาไม้เสียกิริยาแบบนี้อีก สีเฟิ่งเหนียนยิ้มพลางเอ่ยว่า ดูท่าสุรามดเขียวของเปยเหลียงเราร้ายกาจที่สุด ท่ามกลางแสงสายัน สุดท้ายกลุ่มของฉางซุยก็ไม่ได้ให้สีเฟิงเหนียนส่งขึ้นเขา แต่โซเซงนเงียนประคองกันไปทางวังจือหยาง ฉางซุยยังหน้าหนาขอดาบเปยเหลียงจากสีเฟิงเหนียน จิ้นเป่าซื่อยิ้มพลางเอ่ยหักหน้า ศิษย์พี่ไม่ได้เมาจริงๆ ทุกครั้งถ้าเมาจริงๆ จะมอบของให้ผู้อื่น ไม่มีทางขอของจากคนอื่นแบบนี้ ฉางซุยถลึงตาใส่ ศิษย์พี่กระทั่งชีวิตก็ไม่เอาแล้ว ขอดาบเล่มเดียวจะเป็นได้ไป จากนั้นก็อ้อแอว่า รังสีกระบี่สถานฟ้าไม่ไปนึกถึง ดีชั่วข้าฉางซุยก็รังสีสุราสถานฟ้า สีเฟิงเหนียน ฉะไหนทุกคนเมาแต่เจ้าไม่เมา ไม่ได้ พรุ่งนี้ต้องดื่มกับเจ้าอีก วันนี้พวกศิษย์น้องข้าเป็นตัวถ่วง จิ้นเป่าซื่อเอ่ยปราม เอาละเอาละ พรุ่งนี้ศิษย์พี่ยืมเงินค่าสุราจากเขาบู๊ตึงได้ค่อยว่ากัน สีเฟิงเหนียนยิ้มเล็กน้อย เอ่ยว่า เช่นนั้นไม่ส่งแล้ว จิ้นเป่าซื่อพยักหน้า กล่าวยังขออภัย เห็นขันแล้ว ปกติพวกศิษย์พี่ไม่ได้เป็นแบบนี้ สีเฟิงเหนียนส่ายหน้า คนมากด้วยอารมณ์ความรู้สึกย่อมคบค้าได้ดีที่สุด ดินน้ำเปยเหลียงเหมาะกับคนแบบนี้ จิ้นเป่าซื่อผ่อนฝีเท้า หันมาถามว่า เป็นจริงดังคำกล่าวเล่าลือจากชายแดนหรือไม่ว่า ตงจัวให้สำนักหมากกระบี่คีตาจัดวางค่ายกระดานหมาก กระบี่กลมกลืนและนั่งยืน อีกทั้งยังให้ทาสคุณหลุนของเขาถีปิง ควบคุมเครื่องยิงหน้าไม้ที่ทรงพลังดังหนึ่งกระบี่ของเซียน ถึงขั้นใช้การหนึ่งเส้นฟ้าค่ายันของนิกายเต้าเต๋อ และอัปสราตุนหวงของสุสานองค์หญิง เพื่อกันไม่ให้ท่านคืบหน้า209เข้าไปทลายกระบวนทัพ สีเฟิงเหนียนยิ้มยิ้ม ได้ยินเจ้าเล่าแบบนี้ ถึงพบว่าฟังแล้วร้ายกาจยิ่ง แต่ว่าตอนบุกฝ่าทะลวงกระบวนทัพกลับไม่รู้สึกอย่างไร อีกอย่างด้านหลังข้ายังมีมือกระบี่จากสุสานกระบี่สกุลอูหลายสิบคนขี่ม้าคุ้มกัน จิ้นเป่าซื่อเอ่ยเสียงเบา อย่างนี้หรอกหรือ สีเฟิงเหนียนยิ้มยิ้ม ไม่เอ่ยวาจา นางหมุนตัวไป เอ่ยเสียงเบาว่า ใช้ตนพิจารณาตน ใช้ครอบครัวพิจารณาครอบครัว ใช้หมู่บ้านพิจารณาหมู่บ้าน ใช้ประเทศพิจารณาเขตแคว้น ใช้ใต้หล้าพิสูจน์ใต้ฝ่า พิจารณาไปจนสิ้น ก็ยิ้มยิ้มย่องอิสระจร เขาขมวดคิ้ว จมในภวังค์ แสงสนธยากล้ำกลาย สีเฟิงเหนียนกลับมาถึงหน้ากระท่อม เก็บกวาดให้เข้าที่เข้าทาง ยกโต๊ะเก้าอี้กลับห้อง จากนั้นออกไปดูแปลงผัก แล้วนั่งยองหน้ากระท่อมอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนกลับเข้าห้อง จุดตะเกียงแล้วเลือกคัมภีร์ยุทธที่ขนมาจากคลังยุทธออกมาพลิกอ่านอย่างเชื่องช้า ดึกสงัด สีเฟิงเหนียนวางคัมภีร์ลงแล้วเดินออกมานอกห้อง ในสายตาของผู้ฝึกปราณอย่างฐานไถผิงจริง เมืองไทยอันเข้มข้นด้วยกระแสปราณแห่งอ่อง เมืองเซียงฝานหนาแน่นด้วยพูดผีวิญญาณ เจียงหนันเต้ากระจ่างแจ่มใส บุรุษเปยเหลียงแต่งกลอนชายแดนออกมาไม่ได้ สตรีเปยเหลียงก็ไม่มีความขื่นขมระทมใจไร้เปรียบปาน ตายแล้วก็ตายไป เขาแหงนหน้ามองท้องฟ้ายามราตรี ความสำเร็จของหนึ่งแม่ทัพย่ำบนหมื่นโครงกระดูก สิ่งที่สีเซียวติดค้างต่อชุนชิว ข้ามาชดเชยคืนให้ สีเซียวกลำศึกบนหลังม้ามาทั้งชีวิต ในฐานะแม่ทัพได้แต่สังหารคน ไม่อาจเรียกว่าถูกผิด แต่เขาสังหารคนในจงหยวนไปเท่าใด ข้าในฐานะบุตรชายก็ช่วยคนจำนวนเท่านั้น ส่วนข้าสีเฟิ่งเหนียน ติดค้างทัพอาชาเหล็ก30 หมื่นและราษฎรเปยเหลียง ชาตินี้อาจชดเชยคืนไม่ได้